อุ้ยน้ำลายจะแตกพี่ๆนี่วันนี้จำไปได้น้ำปลาหวานมาค่ะ เขาแบบให้กุ้งเยอะมากอยากให้ดู
อื้อหือ
ความกุ้งแบบตะโกนเลยค่ะ แล้วกลิ่นกะปิมาหอมมาก
เขาจะมาเป็นกระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะแม่เนาะ
ใช่ติดใจสั่งมาครั้งที่สองแล้วครั้งที่แล้วสั่งมากระปุกเดียวเนี่ยชอบความนัวของน้ำปลาหวานเขาว่ามันจะกลมกล่อมเลยเธอกินกับมะม่วงเปรี้ยวๆอะนะ
อื้อหือ คลักแบบนี้เลยจ้ะแม่ เป็นน้ำตาลอัมพวาด้วยนะเขาว่านะ
ใช่มันหอม วันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ กินกับมะม่วงกระตอย มีใครเคยกินบ้างพี่ๆเขาจะไม่ใช่มะม่วงเบานะเขาจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ลูกอ่อนๆแบบนี้เนาะไม่มีเม็ดด้วยไปค่ะ
อื้อหือกรอบ
อืมอืม
ทั้งกรอบทั้งแซ่บแบบนี้
อืมความกุ้งค่ะเนี่ยกุ้งตัวใหญ่เห็นไหม
อื้อหือ <laughs> นางไม่ยอมให้หยดเลยอ่ะ
ไปทั้งพวงแบบนี้เลยจ้ะพ่ออุ้ยดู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 
อื้อหือ มาทั้งลูกเลย
ขอโกยกุ้งหน่อยค่ะ <laughs> ไปค่ะ
<laughs> หย่อนไปทั้งลูกเลยจ้ะแม่ อื้อหือ
อืม จริงๆมะม่วงมันก็ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นเธอ
ต้องกินเป็นลูกอ่อนๆไหม
ไม่ใช่เธอลองดูดิ
โอ้ย
ไหนเขาบอกว่าเปรี้ยวน้อยกว่ามะม่วงเบา <laughs> เปรี้ยวเหมือนโอ๊ย <laughs> อะไรอ่ะ
เปรี้ยวจริง
อุ้ยความกุ้งแบบเน้นๆค่ะ
โอ้ ใครบอกมะม่วงไม่เปรี้ยวนะจำลบไปนะอย่าให้กล้องโฟกัส
อืม
อ่ะนี่ นี่มันต้องไม่มีคนมันถึงจะโฟกัสเห็นปะพี่
<laughs>
เห็นกุ้งปะเรียวๆเลยเด้อนี่ อือหือ
มะม่วงกระต้อย
อร่อย อันนี้คือไม่ได้มีไม้นะ
ใครอยากกินนะไปจิ้มที่ตะกร้าได้เลย220 1แถม1คือได้2กระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วกุ้งคือแน่นมากแซ่บจริงเนี่ยต้องซ้ำค่ะพี่ๆดูความกุ้งเน้นๆเลยจ้ะไป
อือหือ จังได <laughs> จังได <laughs>
น้ำลายแตก